โอ้ สดไตร นี่ตอนมาอ้ายนี่ บอกเว้ย <laughs> ให้ช่วย ถ้าเต่า ไอ้ทอดพอเตียด
ครับสวัสดีตอนเย็นครับผม เข้าช่องสเปนไลน์นะครับ ก่อนอื่นขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ วันนี้จะพาทุกคนไปดูวิธีการหาปลายกปลาแล้วก็ ขับเรือไปดูบรรยากาศตอนเย็นครับผม วันนี้น้ำจะลดเยอะมากครับผมเดี๋ยวผมจะไปดูปลาที่เราดักไว้ครับผม หวังว่าวันนี้ได้ปลานะครับ เพราะว่าหลายวันมานี้น้ำมันขึ้นครับผมหาปลาไม่ได้ แต่ว่าวันนี้ หวังว่ามันจะได้ปลานะครับ โอเคตอนนี้เรากำลังสิขับเรือไปนะครับ ตามทางไปประมาณ สามกิโลเมตรนะครับจากบ้านผมไป ที่เราดักปลานะครับ เราต้องใช้น้ำมันประมาณสองลิตรครับผมเพื่อขับดิดไปนะครับเออเรือไปนะครับ <laughs> ตามทางเราก็ซีอัดคลิปให้ทุกคนเอ่อได้ชม บรรยากาศเนาะตอนที่เราขับเรือไปนะครับ ตอนไปมันจะไวนะตอนกลับมาเนี่ย <laughs> โคตรตึงครับผม
โอ้ โยมีฉลาม โอ้ สดไตร นี่ตอนมาอ้ายนี่ อือคนฉา
นี่โจเลยฮะจานเลย
ก็ อันนี้ปลาเราได้โอ้ ปลาเราหาได้ครับผมวันนี้ สดๆเลย วันนี้นะ ของวันนี้นะ วันที่แปดยี่สิบเก้านี่นะไม่ใช่ ของเก่านะของใหม่นี่แหละ <laughs> ดูดิ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้า ไปปลาเยอะวันนี้ ปลาหลายอย่างทุกชนิด บอกเว้ย <laughs> ไอ้จุ้ย ถ้าเต่า ไอ้ทอดพอตีด